เริ่มที่สหรัฐก่อนเลยไหมครับ เรื่อง government shutdown
ค่ะผม คือรอบนี้มันดูจะเอ่อไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณธรรมดาธรรมดานะคะ มันมีเรื่องการเมืองภายในที่เข้มข้นมาก เกี่ยวกับเอ่อระบบประกันสุขภาพ Affordable Care Act แล้วก็ท่าทีของทรัมป์ที่ออกมาพูดเหมือนว่า นี่เป็นโอกาสกำจัดสิ่งที่เราไม่ต้องการอะไรแบบนั้น
โอ้โห ใช้คำแรงเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกับว่า เออใช้ shutdown เป็นเครื่องมือเลย ไม่ใช่แค่ต่อรองงบ
ใช่ค่ะใช่ ดูเหมือนตั้งใจจะใช้ภาวะนี้ปฏิรูประบบราชการไปเลย
แล้วผลกระทบจริง ๆ มันขนาดไหนครับ เห็นว่าพนักงานรัฐนี่พักงานกันเยอะมาก
เกือบ แปดแสน คนค่ะ แล้วก็กระทบเศรษฐกิจวันละประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญได้ แล้วผู้บริการสาธารณะสำคัญสำคัญอย่าง เอ็น ไอ เอช ที่ทำวิจัยสุขภาพหรือ ซี ดี ซี ควบคุมโรค ก็หยุดไปด้วยนะคะ กระทบโครงการอาหารเด็ก ดับเบิลยู ไอ ซี อีก
อือหือ หนักเหมือนกันนะครับ การที่ใช้เป็นอาวุธแบบนี้ มันต่างจากอดีตยังไงครับ ที่เคยมีshutdown มาก่อน
มันต่างตรงที่ว่า คือมันไม่ใช่แค่การต่อรองเพื่อให้ได้งบประมาณเฉพาะหน้า แต่มันเหมือนเป็นความพยายามจะเปลี่ยนโครงสร้างรัฐกันเลย ผลข้างเคียงที่น่ากลัวคือ มันสร้างสุญญากาศทางอำนาจในเวทีโลกขึ้นมาโดยปริยายเลยค่ะ
อ๋อ คือเพราะว่าวอชิงตันยุ่งเรื่องในบ้าน
ใช่ค่ะ ข้างนอกมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ทั้งกำแพงภาษีเหล็กยุโรป เรื่องโดรน เรื่องตะวันออกกลาง สหรัฐก็อาจจะตอบสนองได้ช้าลง เปิดช่องให้คนอื่นเข้ามามีบทบาทแทน
ตัดภาพไปจีนนี่คนละเรื่องเลยนะครับ Golden Week นี่ตัวเลขมหาศาลมาก รถไฟวันแรก ยี่สิบสาม ล้านกว่าคน สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย คาดการณ์ทั้งช่วงหยุดยาวนี่เป็นพันล้านครั้ง
ค่ะ ตัวเลขมันสะท้อนความเชื่อมั่นผู้บริโภคในประเทศเขาที่ยังแข็งแกร่งมาก ๆ แล้วก็พิสูจน์ว่ายุทธศาสตร์วงจรคู่ขนาน หรือ dual circulation ที่เน้นตลาดในประเทศเป็นกันชนเนี่ย มัน work สำหรับจีนจริง
มันเหมือนเป็นการเอ่อแสดงพลังสวนทางกับภาพความวุ่นวายในสหรัฐเลยหรือเปล่าครับ
ๆ ก็น่าจะมองอย่างนั้นได้ค่ะ เป็นภาพลักษณ์ที่ทรงพลังมาก ในขณะที่สหรัฐกำลังดูวุ่นวาย จีนกลับโชว์ความคึกคักทางเศรษฐกิจ มันก็ส่งเสริมเรื่องเล่าการแข่งขันของสองมหาอำนาจไปในตัว